เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผมก็เพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับจากที่ได้ฟังจากฟิลเนี่ยแล้วก็อ่านจากเนื้อข่าวว่าเราต้องดูประเภทของนกด้วยนะฮะนกส่วนใหญ่ที่ปล่อยนั้นจะเป็นนกประเภทนกกระติดนะฮะแต่ว่ากรณีของคุณยายนั้นเป็นนกกระจอกเท่าที่เข้าไปเช็คเบื้องต้นนะฮะก็ตามที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกแล้วครับว่านกกระจอกนั้นไม่ได้อยู่ในทะเบียนสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าซึ่งต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานถูกต้องไหมฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าแต่ว่าถ้าเป็นนกที่อยู่ในบัญชีแล้วก็อันนี้ผิดแน่นอนดังนั้นเวลาไปเจอใครขายนกเพื่อปล่อยก็ต้องดูประเภทของนกกันด้วยว่านกนั้นอยู่ในบัญชีแล้วถ้าจะฟ้องผิดเนี่ยจะฟ้องผิดตามพระราชบัญญัติใดได้บ้างถ้าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองก็คงต้องพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าซึ่งความผิดแบบเดียวกับเสือดำนะฮะคุณต้องโดนปรับ สี่หมื่น จำคุกสี่ปีนะครับแต่ว่านอกเหนือจากบัญชีเนี่ยอาจจะต้องเป็นพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพของสัตว์มากกว่าอ้าวคุณผู้ชมครับแต่ว่าเรามาดูข้อมูลเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่าไม่ว่าจะเป็นนกชนิดใดก็ตามนะคุณควรจะนะคุณควรจะปล่อยนกหรือเปล่า ขยายความกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูข้อมูลจากสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยตัวย่อคือ ที เอส พี ซี เอ นะฮะระบุบอกว่าประเทศกัมพูชาประเทศไต้หวันในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นิยมทำบุญกับการปล่อยสัตว์เนี่ยมีอัตราการปล่อยนกในแต่ละปีนั้นสูงมากประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะในกรุงพนมเปญนั้นไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน ตัวและอีก ห้าสิบเจ็ด สายพันธุ์ที่ถูกจับอยู่ในกรงกำลังจะสูญพันธุ์นะฮะสำหรับที่ฮ่องกงเองไต้หวันเองไปดูวัดพุทธในฮ่องกงกันหน่อยครับมีการปล่อยนกไม่ต่ำกว่า ห้าแสนแปดหมื่น ตัวต่อปีและในภูมิภาคเอเชียนั้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ล้านตัวต่อปีคราวนี้เรามาดูอัตราส่วนหน่อยในประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับสมมุติว่านะสมมุติว่าผมตั้งต้นสมมุติตัวเลขก่อนนะเพราะว่าเรากำลังจะอัตราส่วนมาบอกคืออัตราส่วนในการรอดหรือไม่รอดสมมุติว่านกนั้นถูกจับมาหนึ่งล้านตัวจะตายในระหว่างการขนส่งเพราะว่าถูกมัดใส่กระสอบหรือว่าถูกจับโยนลงไปใน ที่อยู่ที่มันไม่ควรที่จะให้นกอยู่เนี่ย เจ็ดแสน ตัวครับพูดง่ายๆว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอดตั้งแต่ตอนขนส่งถามว่าขนส่งไปไหนเขาจะจับนกพวกนี้จากทุ่งนาแล้วก็เอาเข้าเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือว่าเข้าไปในจังหวัดที่มีวัดเยอะๆคนนิยมไปทำบุญกันจังหวัดไหนคุณไปเดากันเอาเอง นอกจากนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตายไป ตายอีกเพิ่มอีกประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวระหว่างรอคนใจบุญมาทำบุญ ก็คือจากการขนส่งตายไปแล้วเนี่ยพอเอาไปใส่กรงบ้างใส่ถุงพลาสติกบ้างแบบที่เจอที่กาฬสินธุ์ก็ตายลงอีกสุดท้ายแล้วเหลือรอดเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบเพราะปล่อยไปก็ไม่แน่ว่ามันจะรอดมันเคยอยู่ที่ทุ่งนาคุณมาปล่อยมันใจกลางเมืองอย่างเช่น แยกราชประสงค์แบบนี้คุณคิดว่ามันจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ก็ไม่สามารถที่จะสำรวจได้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วที่เราปล่อยไปเนี่ยมันรอดสักกี่ตัว แต่ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้สำนักข่าวอิสราครับต้องให้เครดิต สำนักข่าวอิสราเคยทำการสำรวจเอาไว้พบว่านกที่ถูกปล่อยเป็นจำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นนกกระติดนะฮะชาวนาใช้วิธีการจับนกกระติดคือหว่านแหไปในทุ่งนาคล้ายๆกับการจับปลาจากนั้นเนี่ย เอานาเอานกเนี่ยใส่กรงนะฮะแล้วชาวนาเนี่ยจะเหมารถเข้ากรุงเทพมหานครตามสถานที่นัดต่างๆขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าตัวหนึ่ง ห้าถึงเจ็ด บาทจากนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตามสถานที่ที่คนไปทำบุญกันเยอะๆเอาไปวางขายจากราคา ห้าถึงเจ็ด บาทขายกันตัวหนึ่งบางที ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วเมื่อคนเมื่อมีคนซื้อเพื่อการทำบุญนกกระติดก็ถูกปล่อย เป็นการทำบุญที่ได้บาปและสำหรับนกกระติดนั้นผิดกฎหมายท่านนกตัวใดก็ตามเป็นนกตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านั้นคุณโทรสายด่วนได้เลยคือหนึ่งหนึ่งสามหกครับคุณผู้ชมครับและหากนกที่อยู่ในกรงนั้นเป็นนกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหากผู้ใดนำไปค้าขายหรือมีไว้ในครอบครองคนขายก็ผิดคนซื้อก็ผิดนะฮะจะมีโทษคือจำคุกสี่ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเอาล่ะไม่ว่าจะเป็นนกชนิดใดก็ตามคุณไม่ควรจะไปซื้อไปขายมาเพื่อมาปล่อยมันมีหลักธรรมคำสั่งสอนวันนี้ต้องปิดด้วยเสียงระฆังแก้ง แล้วเอาคำพูดของ ท่านววชิระเมธีมาเล่าสู่กันฟังผมว่าคือมันได้ใจนะฮะท่านว่าไว้ว่าหากพิจารณาในเรื่องของบุญบาปตามหลักพระพุทธศาสนา เคยบอกว่าการทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ต้องทำด้วยจิตที่มุ่งเป็นกุศลจริงๆแต่ถ้านำสัตว์มาปล่อยแล้วอธิษฐานว่าสาธุ ขอให้การปล่อยครั้งนี้ขอให้อายุยืนขอให้ถูกหวยขอให้หายซวยสิ่งนี้ไม่ถือว่าเข้าเกณฑ์เพราะมีเจตนาเคลือบแฝง เป็นการปล่อยเขาเพื่ออยากให้เราดีขึ้นเพื่ออยากให้เราหายทุกข์หายโศกหายซวยแบบนี้มันไม่ใช่การทำบุญแต่มันคือการลงทุนย้ำนะฮะการปล่อยนกไม่ใช่การทำบุญแต่มันคือการลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณเพราะเจตนาจริงๆไม่ได้ต้องการช่วยเหลือนกแต่ต้องการที่จะช่วยเหลือตัวเองผ่านการใช้ชีวิตของเขาเอามาเป็นเครื่องมือถ้าเมตตาจริงทำยังไงครับอยากทำบุญกับนกกับปลาเหรอฮะปล่อยให้นกอยู่บนฟ้าปล่อยให้ปลาอยู่ในน้ำนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด อย่าไปสนับสนุนขบวนการในการจับนกมาแล้วขายแล้วทำบุญ เพราะตลอดทั้งกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นคิดที่จะจับไปสู่เริ่มต้นคิดที่จะซื้อแล้วปล่อยนกสู่ฟ้าทั้งหมดนั้นคือบาปทั้งสิ้น นี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับ ผมจั๊ดธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ